สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเราช่องRAMZAอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำการเล่นตัวเกม Supor Birds นะครับเราก็จะมาทำการถอนเงินให้เพื่อนดูด้วยนะครับว่ายังจะสามารถถอนเงินได้อยู่หรือเปล่านะครับส่วนเกมนี้นะครับก็ไม่ใช่เกมลงทุนแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการดาวน์โหลดนะครับเรายังดาวน์โหลดได้ในตัวแอป Play Store อีกด้วยนะครับส่วนสำหรับนะครับของ iOS นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับว่าสำหรับนะครับ iOS สามารถโหลดเล่นได้หรือเปล่านะครับส่วนของ Android นะครับสามารถโหลดเล่นได้ตามปกติเลยนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกเพื่อนด้วยนะครับว่าตรงไหนนะครับสามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญวิธีแรกนะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่า Play ได้เลยนะครับหนึ่งที เกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับการตัดเชือกนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้นกของเรานะครับชนะนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนทุกคนพอดียากนิดนึงนะครับสำหรับบางด่าน ชนะหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนแพ้อีกแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอเล่นใหม่ก่อนดีกว่านะครับเพื่อจะชนะนะครับสำหรับด่านนี้นะครับนี่เราก็ทำการปล่อยตัว นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ต่อไป ปล่อยให้โดนตัวลูกระเบิดนะครับนี่โดนแล้วทุกคนเราก็ปล่อยพวกแม่ไก่เลยนะครับนี่ประมาณนี้ น่าจะชนะแล้วนะครับสำหรับด่านที่ 97 นะครับต่อไปนะครับวิธีการหาเหรียญต่อไปก็คือเกี่ยวกับชั้นหนังสือนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับหรือว่าจะมีพวกการเชิญเพื่อนด้วยซึ่งเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อน1คนนะครับสูงสุดได้รับอยู่ที่ 20,000 เหรียญนะครับแล้วก็ได้รับธนบัตรอยู่ที่ 8 แล้วก็จุด59 อันนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด4ภารกิจด้วยกันนะครับให้เราทำภารกิจแรกนะครับจะเป็นเกี่ยวกับนะครับดาวน์โหลดติดตั้งนะครับได้รับ 1,500 เหรียญนะครับภารกิจที่2นะครับเพื่อนถึงระดับ500นะครับได้รับ 3,500 เหรียญนะครับอันดับที่3นะครับก็จะเป็นเพื่อนถึงระดับ100ได้รับอยู่ที่ประมาณ 5,000 เหรียญนะครับ อันดับที่4จะเป็นนะครับ เพื่อนถึงระดับ200นะครับเราจะได้รับอยู่ที่ 10,000 เหรียญเองนะครับแล้วก็ต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับซึ่งภารกิจก็จะมีอย่างเช่นนะครับสำหรับอันแรกนะครับจะเป็นภารกิจนะครับเกี่ยวกับการลงชื่อนะครับเข้าใช้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการเช็คอินนั่นแหละนะครับล็อกอินนั่นแหละนะครับล็อกอินตามวันที่เขากำหนดไว้นั่นเองซึ่งสูงสุดนะครับที่เราล็อกอินได้ก็คือได้รับอยู่ที่ประมาณ 1,600 เหรียญนะครับแล้วก็ภารกิจอันแรกจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับ นี่จะมีประมาณ 6 ภารกิจด้วยกันนะครับภารกิจแรกจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนได้รับ 20,000 เหรียญนะครับภารกิจที่2นะครับทดลองเล่นนะครับได้รับประมาณ 2 ล้านเหรียญทุกคนแล้วก็อันที่ 3 จะเป็นเล่น ทำการเล่นนะครับกล่องนำโชคนะครับก็คือเราสามารถกดคลิกได้นะครับสูงสุดได้รับอยู่ที่ประมาณ 100,000 เหรียญนะครับอันที่2เฮ้ยประมาณ ผู้ผิดทุกคนอันที่4นะครับจะเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปแล้วก็ติดตั้งกันเองนะครับได้รับอยู่ที่300 เหรียญนะครับทำการ เล่น1ครั้งนะครับแล้วก็ภารกิจที่5ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะครับ ดูโฆษณานะครับให้ครบ1ครั้งได้รับอยู่ที่300 เหรียญนะครับภารกิจสุดท้ายก็คือภารกิจที่6นะครับดูวิดีโอนะครับ5ครั้งได้รับอยู่ที่100 เหรียญนะครับนี่สำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายส่วนเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงรูปเหรียญได้เลยนะครับ1ที พอเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นการเชิญเพื่อน15คนนะครับเราถึงจะสามารถถอนได้นะครับแต่ว่าของเพื่อนนะครับก็ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับว่าเพื่อนจะได้เชิญเพื่อนเหมือนผมหรือเปล่านะครับแล้วก็เกี่ยวกับการโอนเงินนะครับประมาณ 1-7 วันนะครับเราก็จะทำการถอนเงินเลยดีกว่ากดยืนยัน นะครับ เพียงแค่นี้นะครับเราก็ทำการถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอแค่เงินเข้าเงินจะเข้าภายใน 1-7 วันทุกคนไปอย่างต่ำนะครับ ผมที่เคยถอนนะครับแต่ก่อนนะครับก็ประมาณ 1-2 วันนะครับเงินก็เข้าแล้วนะครับก็ไม่นานมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเงินเข้านะครับเดี๋ยวผมจะบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเงินเข้าส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ